หน้าหมองคล้ำก่อนที่เราจะไปแก้มันให้มันใสได้ เราต้องรู้สาเหตุก่อนค่ะ สาเหตุแรกนะคะก็คือแสงแดด ป้องกันแสงแดด ด้วยครีมกันแดดที่มีค่า SPF 50 ขึ้นไป แล้วก็ PA บวกบวกบวก3บวกขึ้นไป 2 รังสีนี้นอกจากทำให้หน้าเราหมองคล้ำแล้วนะคะ ยังทำให้เกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นได้เร็วมากขึ้นนะคะทำให้ผิวขาดน้ำขาดความยืดหยุ่นแก่เร็วด้วยค่ะ ข้อ 2 นะคะก็คือความเครียดมันจะส่งผลให้ร่างกายเราผลิตเมลานินมากกว่าปกติ เมลานินก็จะเป็นเกี่ยวกับการสร้างเม็ดสี เกิดเฉพาะจุดก็จะเป็นฝ้าเป็นกระ แต่ทีนี้ความเครียดเนี่ยจะทำให้เมลานินตัวเนี้ย ผลิตครอบคลุมตัวเราแบบบางๆบางๆ ก็จะทำให้เราดูหมอง เวลาคนเครียดเขาบอกว่าหน้าดำคล้ำเครียดนั่นแหละใช่เลยนะคะจิตใจมีเรื่องเครียด เงินทองเรื่องที่ทำงานเรื่องลูกเรื่องสามี อันนั้นก็เป็นเครียดที่เกิดจากความคิดความกังวล เครียดอีกแบบหนึ่งก็คือเครียดจากการนอนดึกนอนไม่หลับ หรือเที่ยวเพลินไปหน่อยกับตีสี่ตีห้าคืออย่างนี้เราเหมือนว่าเฮ้ยเราไปเที่ยวหลั่นล้าหลั่นล้าในบาร์ในผับ มันไม่ได้เครียดนะจิตใจเราแบบร่าเริงร่าเริงร่าเริง แต่ร่างกายเขาบอกว่ากูเครียดกูอยากนอน นั่นแหละร่างกายมันเครียดเพราะฉะนั้นเพื่อนต้องรู้ด้วยว่าการนอนน้อยกับเรื่องเครียดเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันนะคะก็ปรับไลฟ์สไตล์นะคะ อย่าเที่ยวดึกบ่อยมากนะคะ นอนไม่ค่อยหลับก็ออกกำลังกายนะคะ มื้อเย็นให้ร่างกายรู้สึกอ่อนเพลีย แล้วเราก็จะนอนหลับง่าย หรือนั่งสมาธิก็จะทำให้เราคลายเครียดทีนี้ข้อสุดท้ายสารเคมีนะคะผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานอย.ก็จะทำให้สารเคมีมีเยอะหนุดเราก็จะมีการสะสมสารเคมีใต้ผิวของเราเยอะ กว่าเราใช้ครีมที่ได้มาตรฐาน แต่ถ้าเกิดเป็นออร์แกนิกได้เนี่ยก็จะดีมากๆนะคะ เวลาเราสะสมใต้ผิวไปนานๆ ก็จะทำให้หน้าเราหมองคล้ำแล้วก็มีอาการแพ้ปัญหาผิวตามมาได้ด้วยค่ะทีนี้ ตกใจหมดเลยทำยังไงดี หนูใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่ออร์แกนิกไปแล้วเยอะเลยนะคะ เราก็ต้องมีการเอาออกโดยการดีท็อกผิวก็จะมี 4 วิธี การดื่มชา การพอกผิว การสครับผิว การนวดหน้านะคะ นอกจากจะให้กล้ามเนื้อหน้าที่แข็งแรงจะทำให้ ระบบน้ำเหลืองขับถ่ายของเสีย flow ไปด้วย ลดละเลิกสารเคมีโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้ออร์แกนิกแล้วก็ทำดีท็อกพร้อมกันไปใช่ไหมคะ นอกจากนั้นเราจะต้องเติมความใสกระจ่างเข้าไปที่ผิวหน้าของเราเพิ่มด้วยค่ะ หลังจากที่เราขจัดเรื่องหมองคล้ำเสร็จแล้ว การเติมมันไม่ยากเป็นเซรั่มหน้าใส ใส ภายในชั่วข้ามคืน เป็นวิตามินซีเข้มข้นสกัดจากผลไม้รวมนะคะ ตัวนี้เพื่อนๆก็ใช้เติมความใสเข้าไปเลย เป็นสาวแล้วต้องรู้เทคนิคนี้นะคะ แล้วก็เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยแชร์ให้กับเพื่อนที่เรารักด้วยนะคะ เขาจะได้หน้าใส มีเสน่ห์เหมือนกันกับเรานะคะ